คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์หรือยังไงครับทุกคนครับ พื้นที่ตรงนี้เจ้าที่มันแรงแหละครับผมนะ เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเย็ดเก <laughs> คือผมจะเอารถคันนี้ขยับออกจากทาง เพื่อที่จะเอารถเหมืองมาทำการกู้รถ ขึ้น แต่ว่ารถคันนี้มันก็ตกลงไปด้วย คือแบบ คือมันเป็น เจ้าที่แรงเหรอ หรือยังไงหือ โอ้ย เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนครับ ผมจะเอา เอารถเหมืองนะครับทุกคน รถเหมืองผมอยู่ไหนวะ วันนี้นะครับ ผมก็เอารถเหมืองนะครับ ไปทำการช่วยกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเฮ้อ เดี๋ยวผมจะเอารถเหมืองนะครับนะไม่รู้รถเหมืองมันชื่อว่ารถอะไรนะครับผม <coughs> แต่ผมจะเอารถเหมืองไปเลย เออผมไม่สนละเออรถเหมืองมันต้องช่วยได้ครับเพราะว่ามันรถคันใหญ่นะทุกคนนะ ผมหารถเหมืองแป๊บ เฮ้ยอ๋อผมนึกว่ารถตีนตะขาบเฮ้ย รถเหมืองอยู่ไหนรถเหมืองนี่ใช่ปะ เออนี่นี่เจอแล้ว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 หันหน้าไปทางนู้น เชีย มาทีนี้แหละมา มาผมเองมาแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละเออมา มา ผมเองแค่นั้นแหละไปเดี๋ยวเราไปช่วยลูกน้องกันนะครับผม ลูกน้องเราจะตกกรรมลำบากแค่ไหน ลูกพี่ใหญ่ไม่เคยห่วงไม่เคยหวั่นน่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อเอ่อไปต่อพ่วงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ขออนุญาตไปต่อพ่วงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไปลุ้นๆแบบนี้มันก็แปลกๆไงไม่รู้ครับผมนะ เออแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ เออเอาแบบเออล้นๆเอาเป็นพ่วงอืมตามจริงผมก็อยากใส่น้ำมันไปด้วยนะทุกคนนะ อันไหนมันใส่น้ำมันวะอันนี้เหรอใช่ปะเวลาหมดจะได้เติมเลยอ่ะอันนี้ใช่ปะใส่น้ำมันใช่ปะ อันอันนี้ใช่ปะลูกพี่ใช่ปะ แต่ว่ามัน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 ไม่เหมือนอ่ะมันต้องเอาแบบอันนี้ว่ะ มันต้องเอานี้จริงๆอ่ะเนาะ ไป เอ้ย รอแป๊บนะลูกพี่นะรอแป๊บนะครับรอแป๊บนะเดี๋ยวผมสกิปเวลาก่อนโอเค รอแป๊บนะลูกพี่นะรอแป๊บเด้อรอแป๊บเด้อลูกน้องกำลังไปเด้อเฮ้ยไม่ใช่ดิ ลูกพี่ใหญ่กำลังไป ขอให้ลูกน้องรอแป๊บ มันต้องเลี้ยวซ้าย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้ลูกน้องรอพี่แป๊บเออเออเออ ลูกพี่ใหญ่กำลังไปครับลูกพี่ใหญ่กำลังไป ลูกพี่ใหญ่กำลังไปครับ เอาเลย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 โอ้โหก็นึกว่าซอยเลี้ยวไอ้นี่ มาผมไม่แน่ใจนะว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะแต่ว่าขอแค่ได้ช่วยครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยว อี พี ต่อไปเป็นรถเครนแล้วกันนะผม โอ้ยเฮ้ย โทษทีพี่โทษที โอ้ยมึงจะไหวปะเนี่ย เอาอย่าติดไปล่ะ มันเลี้ยวยากมากครับรถเหมืองคันนี้ เราก็ควบคุมยากมากด้วย ควบคุมยากจัดเลยอ่ะ ยากมากยากมาก เออ ควบคุมยากนะทุกคนนะควบคุมยากจัดเลยนะ โอเคครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ เอ่อจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งมีรถตกทั้งหมดสามคันนะ <laughs> มึงเป็นตกอะไรนักหนาวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยต้นไม้ต้นไม้ ขึ้นไหวปะเนี่ย อืดไหวปะเนี่ย ใส่เกียร์หนึ่งดิ ติดต้นไม้เหรอ โอ้ยเยอะติดต้นไม้ก็ไม่บอก โอ้ย ไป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  ไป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 ลูกพี่ไปไปเออเออ อย่าเพิ่งดับดิ เยอะมันคันใหญ่ว่ะคนดู คันใหญ่มากเลยนะ โอ้โหถ้าไม่ได้ผมต้องเอาเคนนะเนี่ย เคนก็ไม่รู้จะช่วยได้เปล่านะเนี่ย คือผมจะเอารถเหมืองแบบดึงดึงขึ้นเลยอ่ะดึงขึ้นแบบชิวๆเลยอ่ะ แต่ว่าขึ้นเนินก็ยังไม่ไหวแล้วครับผม อ๋อมันต้องใส่เกียร์ low เหรอโอเคมาผมใส่เกียร์ low ก็ได้มา ใส่เกียร์ low ก็ได้นะ ใส่เกียร์ low นะครับ เออใส่เกียร์ low ขึ้นได้ว่ะ ใส่เกียร์ low ไปได้ว่ะคนดู อะไรอะเนินแค่นี้มันไม่น่าจะติดนะครับ เนินแค่นี้มันไม่น่าจะติดนะ รถเหมืองใหญ่เนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย คือแบบมันจะให้ผมเอาสลิงดึงให้ได้อะไหนดูดิหาสลิงดิ มา เออมันต้องหาสลิงดึงให้ได้อะ เออโอเคได้แล้วนะผมนะ เนี่ยคือทุกคนเห็นฟาร์มสิบเก้ามันมันแบบมันค้างอะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นที่คอมใช่ปะจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นที่คอมครับเป็นที่เกมครับแต่เกมนี้เนี่ยมันมันไม่ค้างเลยเนี่ยผมปรับแบบ ทู เค แล้วก็ปรับสูตรให้คนได้ดูกันเนี่ย ไม่มีค้างไม่มีกระตุกเลยครับ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้เป็นที่คอมนะครับเป็นที่เกมนะครับนะ แต่ผมไม่ได้ว่าเกมเขาไม่ดีนะ เกมเขาดีครับแต่ว่า มันค้างนะครับ เป็นเพราะมอดนะครับ หินก้อนนี้เมื่อไหร่มึงจะออกไปวะเนี่ย โอ้ยหนอเออ โอ้โหมันไม่ไหวจริงๆว่ะรถเหมืองยักษ์อ่ะ มันไม่ไหวเลยว่ะคนดูมันไม่ไหวเลยว่ะ แม่งขึ้นเนินยังยังไม่ไหวอ่ะขึ้นเนินยังจะตายแล้วอ่ะ โอ้แล้วโอ้ผมน่าจะเอาเกียร์แบบ เกียร์แบบที่เป็นเกียร์แบบไม่ไม่ใช่เกียร์ไอ้เนี่ย ไม่ใช่เกียร์ที่แบบปีนเขาแล้วมั้งผมคิดว่าเนาะ คิดว่าน่าจะใช่นะทุกคนนะ คิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าผมไม่ไม่ได้เอาเกียร์ที่แบบ เอ่อสำหรับปีนเขามาเนาะคุณเนาะ น่าจะไปไม่ได้ว่ะดูทรงแล้ว เออไปไม่ได้ว่ะทุกคน ไป <laughs> ลูกพี่ใหญ่มาช่วยแล้วลูกพี่ใหญ่ โอ้ยพี่ชายใหญ่มาช่วยแล้วครับพี่ชายใหญ่มาช่วยแล้วแต่พี่ชายใหญ่ติดครับผม อ๋อหรือว่าเราเราจะกลับไปดีวะคนดูเราจะกลับไปเปลี่ยนเกียร์ปะ ว่าเรากลับไปเปลี่ยนเกียร์ดีกว่าเนาะคนดูเนาะ ผมว่าเรากลับไปเปลี่ยนเกียร์ดีกว่าวะ เราไปเปลี่ยนเกียร์ผมว่าน่าจะดีกว่านะ ดูทรงแล้วไม่น่ารอดว่ะ เออกลับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนเกียร์นะครับ กลับไปเปลี่ยนเกียร์ที่บ้านนะครับ เกียร์นี้มันไม่น่าจะใช่เกียร์ขึ้นเขาอ่ะ มันน่าจะเป็นเกียร์แบบวิ่ง ชิวๆอ่ะ มันมันก็เนินติดเนินนิดเดียวคือจอดเลยอ่ะ เนินนิดเดียวคือจอดเลยครับ โอ้ไม่ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆทำไมต้องสิงฉันด้วยเพลงอะไรวะเนี่ย ไปครับ เย้ยเย้ยจะตกจะตกจะสัตว์พอใจเอ้ย จะตกอย่างนั้นดิ โอ้แม่งเลี้ยวโคตรยากเลยอ่ะ โอ้แม่งเลี้ยวยากจัดเลยอ่ะ เออ เออ โอเคโอเคไหวไหวเชียว ไหวชาติชิวชาติ โอ้ไม่ไหวครับทุกคนครับคือแบบ ไม่เลี้ยวขนาดนี้มันยังเลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยพี่เหมืองยักษ์เอ้ยเจ้าพี่ประโยชน์เอียงวะเดี๋ย แม่งเอ้ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเกียร์ดูนะว่าเราจะเกียร์อะไรดีวะคนดู ไม่ไหวว่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นเขาไม่ไหวเลยครับเกียร์ตัวนี้ เกียร์ธรรมดาเนี่ยขึ้นเขาไม่ไหวเลยครับตายอย่างเดียวเลยอะ ไม่ไหวเลยว่ะ อันนี้ผมใช้เป็นเกียร์ออโต้นะคนนะ เกียร์แบบเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกียร์ดูดิ โหเกียร์มีทั้งสามเกียร์โอเคเดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนครับ คือผมไม่รู้นะว่าอันไหนดีอันอันไหนชั่วผมไม่รู้นะผมล่ออย่างเดียวเลยครับ ผมไม่รู้นะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอ่ะ ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคน อันไหนดีอันไหนไม่ดีผมไม่รู้ด้วยนะผมล่ออย่างเดียวอ่ะเออแค่นั้นแหละ
จ้าซะเหลือเกิน
โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปโอ้โหเหี้ยขับยากจัดเลยว่ะ ผมไม่รู้นะว่าไหนดีอันไหนไม่ดีอ่ะ ตอนนี้ผมใส่เกียร์ออโต้อยู่นะครับ ขับยากจัดเลยเกียร์มีเยอะจัดเลยอ่ะ เกียร์ออโต้มีถึงเจ็ดเกียร์นะทุกคน เกียร์ low มีด้วยนะเกียร์เกียร์ low มีหลายระดับด้วยนะ ว่าเราน่าจะต้องใส่เกียร์ low นี่แหละขึ้นขึ้นเขาอ่ะดูทรงละ ถอยดิ เอาไอ้เชี่ยนี่ก็ตีนไม่ถอยแล้ว นั่นไงนั่นไงเห็นปะเนี่ย เห็นปะน่ะเห็นปะน่ะ เห็นปะน่ะเรียบร้อยแล้วน่ะเห็นปะน่ะ ถอยไม่ได้อ่ะ อ๋อถ้าถ้าถ้าถอยต้องตรงนี้ตรงๆเหรอ โอ้โหเหี้ยเล่นยากจัดเลยว่ะ เล่นยากมากครับเกียร์อะไรก็ไม่รู้น่ะ ถอยก็ไม่ได้อะไรวะ มันถอยได้นะแต่มันดูดูแบบเหมือนมันมันไม่มีแรงอะไรเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเออถอยไม่ได้เลยว่ะคนดู พี่เหมืองยักษ์เรามีประโยชน์อะไรบ้างวะเนี่ย มันถอยไม่ได้เลยครับผมใส่เกียร์ถอยแล้วคือมึงก็กดถอยได้แล้ว หรือมันต้องกดไปสักพักวะ ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เลยอ่ะ เออโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับทุกคนครับ แม่งไปยังยากเลยอ่ะ อู้ เกมบ้าอะไรวะเนี่ย แม่งรถแม่งตกเขาเป็นระเนระนาดเลยอ่ะ ดูเลี้ยวก็เลี้ยวยากนะครับ เลี้ยวยากมากนะครับผม เลี้ยวยากจริงครับ ขับก็ยากนะครับ มาดูกันว่ามันจะขึ้นโอ้โหดูดูเลี้ยวโคตรยากเลยโอ้โห แล้วแล้วมันถอยง่ายซะที่ไหนอ่ะเลี้ยวอย่างยากเลยอ่ะคนดู ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยลูกพี่ไหวปะเนี่ย กูมาแรงนะแต่มาแรงนะใช้ได้นะกูแรงใช้ได้นะเนี่ย ขึ้นไหวว่ะขึ้นไหวว่ะ เชือกเกียร์หนึ่งเลย ใส่เกียร์โลปะ ไม่ไหวว่ะพี่พี่ใหญ่ขึ้นเขาไม่ไหวว่ะ พี่ใหญ่ขึ้นเขาไม่ไหวว่ะคนดูไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวครับ ไม่ไหวว่ะมันหนักจัดเลยอ่ะ ขนาดรถมึงเองมึงยังหนักแล้วเนี่ย ไม่ไหวอะสรุปแล้วไม่ไหวครับ ก็น่าจะจบเลยครับพี่ใหญ่ของเรา กูไม่เอาไปแล้ว โอ้โหไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวว่ะน่าจะต้องเป็นเครนครับทุกคนครับนะเราอาจได้กี่นาทีแล้วเดี๋ยวผมไปเอาเครนมาเลยโอเคสิบสี่นาทีผมไปเอาเครนมาเลยครับ ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวผมถอยไปก่อนนะ ไม่เกินถอยก็ไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้ อ๋อมันใส่เกียร์ว่างนี่ว่ะว่าอยู่มันถอยไม่ได้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เออแบบ แม่งแบบ เออมันอยู่นี่แล้วกันเนาะ ไม่ไหวอะทุกคนไม่ไม่ ไม่ไหวครับ ต้องเป็นเคนครับทุกคนครับแล้วรถเคนผมนี่กระจิกกระจ้อยซะเหลือเกินนะ ดูอะไอ้เหี้ยน่ารักจัด รถเคนน่ารักจัด แม่รถเคนน่ารักจัดเลยเนี่ยเฮ้ย โอเคมา มีคอมเมนต์บอกว่าถ้าเก็บเคนได้แค่นี้เหรอใช่ครับขายเก็บเคนมาได้แค่นี้แหละ อืม โอ้โหแล้วเคนกูโอ้โหมันจะไหวปะเนี่ยเคนเนี่ย เคนคนดูคิดว่าเคนไหวปะคนดู คนดูคิดว่าเคนไหวปะ ผมว่าไม่น่าไหวป่ะ จะยกไหวปะเนี่ยยกรถตั้งคันเลยนะเนี่ยผมคือผมไม่ได้เอาไปยกนะผมเอาไปดึงนะครับ โอ้แล้วเคนมึงเกียร์อะไรวะเนี่ยทำไมช้าจังวะเนี่ย เอาเคนไปแต่งเกียร์ซะมั้งเนี่ยเออไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเคนจะไหวหรือเปล่านะทุกคนนะ เคนแม่งขับอย่างช้าเลย ขับโคตรช้าไอ้เคนอะ ไปไปเคน แดดก็ร้อนนะครับผม เคนไม่ไหวครับเคนไม่ไหวครับ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่เคนไม่ไหวรถเหมืองไม่ไหว แต่เคนน่ะคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ โอเคนไปแต่งเกียร์ดีกว่าวะผมมือดัดว่ะเขาดู แม่งเกียร์แม่งวิ่งอย่างช้า วิ่งยี่สิบเองอะ มันมันวิ่งมันมันมันวิ่งยี่สิบเองเหรอวะเนี่ย เกียร์ high เกียร์ high วิ่งได้เท่าไหร่วะ เกียร์ high วิ่งได้เท่าไหร่ วิ่งบนถนนมันต้องใช้เกียร์ออโต้ดิลูกพี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆเลยครับทุกคนครับ นะไปเรื่อยๆแบบไม่ตัดเลยนะครับ โอ้ไม่ไหวครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆกันนะทุกคนนะ โอ้ย เดี๋ยวมาดูว่าเคนจะช่วยได้หรือเปล่านะเคนวงเลี้ยวแคบเลยนะเคนอะ บ้าจริงเลยเชียว ก็แต่การเลี้ยวมัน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 สมจริงมากเลยคือมันหักเท่าไหร่มันไปเท่านั้นอะนะครับผมนะ จริงหักเท่าไหร่ไปเท่านั้นจริงๆ เออโอเคเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยววงนี้ครับต้องตีวงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตีวงนิดนึงนะครับ ตีวงนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วก็เลี้ยวช้าๆ เย้ใช้ได้นี่ว่าฮ่า ต้องตีวงครับ นะไม่ตีไม่ได้ครับโอ้ดูกระจกได้ด้วยนะดีจัดเลยว่ะ โอ้ยเป็นขับโคตรช้า มาดูกันว่ามันจะไหวถ้า อี พี นี้ คือรถเคนเกิดอุบัติเหตุก็คือจบเลยนะทุกคนนะ คือจบเลยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลยครับ นี่ เย้เสียงเคนมันไพเราะมากเลยเสียงแต่ ไปกันเลยไปเลย พี่ใหญ่ของเราแม่งไม่ไม่ไหวจริงๆว่ะ เคนมาแล้วครับเคนมาแล้ว น่าจะต้องเป็นเคนจริงๆอ่ะ มาดูกันว่าเคนจะขึ้นเนินนี้ไหวหรือเปล่านะ เออวัดใจกันที่เนินนี้เลยครับทุกคนครับ เออ คือวัดใจกันที่เนินนี้เลยครับ เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งครับโอ้ สบายครับสบายสบาย สบายเลยครับสบายเลย โอ้ โอ้สบายเลยครับอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับ เกียร์สี่แล้วเกียร์สี่แล้วตอนนี้ครับ โอ้โอ้หลุมหลุมโอ้โหไข่กระแทกแล้วบ้างลุงเอ้ย โอ้หินก้อนนี้ต้องหลบนิดนึงครับ ไข่ลุงกระแทกแล้วมั้งเนี่ย โอเคหลบหลบหลุมได้แล้วครับ จังหวะนี้ครับเอาอย่าติดดิ เออติดใส่เกียร์หนึ่งมันก็ยังไปได้นะครับ โอเค ใส่เกียร์หนึ่งก็ยังไปได้นะครับ โอ้ยทำไมต้องเลี้ยวมานี่ด้วยเนี่ย เออมาครับ มาครับมาครับมาครับเออไปไป มาครับผมมาครับ โอ้ข้างหลังนี่กระแทกปึ้งปังปึ้งปังแล้วนะผมนะ โอเคถึงแล้ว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  ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย ดีถึงแล้วถึงแล้ว เบรกนิดนึงเบรกนิดนึง อันตรายโอ้โหดูบนกระแทกอะ หลุมแบบกระแทกกระแทกแรงจัดเลยอะ เดี๋ยวตรงนี้ตีวงนิดนึงครับมันต้องตีวงกว้างครับ โอ้ยเกรดเดอร์มึงไม่มีเลยเหรอเนี่ย มาปะมาเกตทางให้หน่อยดิเกรดเดอร์เนี่ย โอ้โหหนองน้ำหนองน้ำหนองน้ำ ไม่ไม่พ้นนะเนี่ยไม่พ้นนะเนี่ยต้องถอยนะเนี่ย โอเคนี่นายพ้นนะครับผม เพราะว่ารถมันเลี้ยววงกว้างครับรถคันนี้ครับ โอ้โหดูรถว่ะรถแต่ละคันบ้าจริงเลยเชียว เดี๋ยวผมจะช่วยรถใหญ่ก่อนนะทุกคนนะ รถคันใหญ่ก่อนเพื่อที่จะเอาขึ้นมาแล้วไปช่วยคนอื่นได้ต่อนะครับผม อย่าติดหินนะเว้ยอย่าติดหินนะเว้ย โอ้โหมันกระแทกแบบสมจริงมากอ่ะ เอาผมความหินไปเลยแล้วนะ โอ้ โหเราต้องชิดซ้ายนิดนึงนะครับทุกคนครับเพราะว่าทางนี้อันตรายครับ โว้ยมึงอย่าไปอย่างนั้นดิ มึงอย่าไปอย่างนั้นดิ มาดูว่าไหวปะเนี่ย โอ้โหขนาดเคนยังตายไปด้วยอ่ะ เอออาถรรพ์จริงครับ เออเฮ้ย ถอยได้ปะ <laughs> ขนาดเคนยังตกไปด้วยอ่ะ โอ้โหกูระเบื่อจริงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอ้โหไม่ไหวว่ะ